โอ้ยเกือบ
เป็นคนหนึ่งกำระเบิดอย่างเดียวเลยอ่ะมันผมว่ามันบัก แล้วผมยิงดีเลยด้วย
Supply room access unlocked.
ครับ เป็นคนหนึ่งถือระเบิด วิ่งอย่างเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวผมถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปไปดู
Hostage situation nearby.
เหมือนถือระเบิดกำลังปะโอ้โหอันนี้แดงแป๊ดเลย
สมมติถ้ายังหลุดอย่างเงี้ย
แอมปีนเหรอ มาแล้วมาบินแล้วบินแล้ว เหลือแล้ว ลง
ชิปเต็มเลยอ่ะ
อย่างฮาอย่างฮา
โอ้ ว่า
มาไปไหน
ไอ้หนึ่งอยู่ไหนไอ้เก้า
อยู่เนี่ยอยู่ห้องสองคนเลย
บอกวันนี้มันจะมาม่าเอาอะไรอ่ะ
ที่ไหน
ตักนี่แหละ
ที่หนึ่งแม่บอกให้ไปเอา หาแม่บ้านปะตัก
รีบทำกับข้าวหุงข้าวไม่ทันแล้วแหละ
ที่เก้าไป
เก็บของเก็บของ
เปรี้ยวมากๆกับแม่ ฮะ
ไม่ทันได้เก็บของเลยพี่
หลุดหลุดแล้วเก็บไม่ได้เลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวดูก่อนว่าของเปิดได้เปล่า เก็บได้อยู่เก็บได้อยู่ คุณนนท์
ครับ
คุณนนท์ต้องการแบบนี้หรือเปล่า
อันไหนครับอุ้ยเจอเหน็บชาแดกขาโอ้ยกระจี โอ้โหก๊อตโลอีกแล้ว ครับทำไมมันก๊อตโลบ่อยอย่างนะพี่อะ
เนาะไม่ดีเหรอครับ
อืม
ดีดิพี่
ยัดโต๊ะเต็มยัดโต๊ะเต็มเร็ว
จะโตเต็มไปแล้วครับมันขาดแต่ไอ้ที่มันเล็กนี่ แต่เดี๋ยวก็ได้เอง เต็มไปแล้วครับมันขาดแต่ไอ้ที่มันเล็กนี่
มือ
<laughs> คุณนนท์เสียงคุณนนท์อยู่ในช่อง YouTube
อ้าว
ครับ
ไปสิ
ไปไหนต่อครับ
คุณ นี่ไงปองปองปองปังอยู่เนี่ย ขอแม็กเขียวนะแม็กเขียว
ไปครับไปเหน็บชากินขาอยู่แป๊บหนึ่งอะ
Hostage situation nearby.
หัวจะปวด
หัวจะปวด
โอ้จะกระจี
151 เมตร ตามมาครับตามมา
จำเอาจำเอา
โอ้ยคุณทอง ล่า hunter เหรอมั้ง
ครับ
ตรงนี้
ต้องจัดแล้วครับ <laughs> แต่ไอ้ตรงตะเบะหลุมศพปะไอ้ปลายศพอะผมไม่ได้สักที
มันต้องมีเวลาครับ
แล้วเราต้องไปหาท่าตะเบะก่อนใช่ไหมพี่
ยังไม่ได้มันมีมาตั้งแต่แรกแล้วนะตะเบ๊ะเนี่ย
ใช่
ได้
ตะเบะไงก็ไม่ออกเหลืออันเดียวอะผมเหลืออันเดียวผมจะได้เปิดกล่องเนม ได้ เนมปืนแรง
เดี๋ยวยิงกันนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาแล้วมาแล้วพระเอกมาแล้ว
Nearby hostage situation detected.
เลยท่านโทรหา
<laughs> Detecting additional hostile contacts.
หมอพี่หมอ
เพราะว่า อะไรอะโมเดล700แรงผมไม่เคย ลองเอามาลองใช้ดู
ใช่ผมโยนเมื่อกี้โยนให้น้องเขาได้ไปเนี่ยกระบอกหนึ่งก็โหลรู้สึกว่า700ด้วย
แล้ว
มันเอาของไปติด
มาลองเอามาใช้ดูไม่เคยลอง
ออกแบบไหนเนี่ย
โอ้มันแรงจริงนะแต่เลย ห่วง เข้ากัน
นี่มาจากไหนวะด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ของเข้า มีอีกไหม มี
43
อะไรเนี่ย
มีสำรองอยู่ด้วยนะ ลากเลย
อ๋อติดไอ้นี่ ติดชิป
อาดี โอ้ย โอเคครับแมปข้างล่างต่อ อย่าได้ท้อในการทำแมปเขียว
ทำแบบเขียว ทำแบบเขียวเลยเหรอ
รู้จักไหมทำแมปเขียวคุณทอง โดยตี control point ฮะ
อ้าว
เอาครบ
ไปทางไหนเนี่ย
ขึ้นมาทางเดิมเนี่ยครับ
นี่แต่ร่างใหม่ ขึ้นมาร่างใหม่
ที่เก้า
พร้อมไหมคุณทอง
นะครับนะครับ
เปิดเลยพี่เปิดเลย มาแล้วมาแล้วเปิดเลยพี่เรียกแขกเลยครับเรียกแขก
ทำไมมันอยู่ข้างบนอ่ะ